ครับสวัสดีครับผมชื่อคุณพ่อมีคาแอนวุฒิชัยบุญบรรลุนะครับชื่อเล่นคุณพ่อโจอี้นะครับปัจจุบันเป็นอธิการและก็ผู้อำนวยการของศูนย์ Camillian Social Center ระยองครับผม ศูนย์ Camillian Social Center ระยองก็เป็นหนึ่งในกิจการของคณะนักบวชคามิลเลียนนะครับที่ ทำงานในการดูแลให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ผู้ป่วยเอดส์ที่ถูกทอดทิ้งรวมทั้งผู้ป่วยอนาถานะครับแล้วก็เป็นบ้านสงเคราะห์สำหรับเด็กกำพร้าที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี และได้รับผลกระทบจาก เอช ไอ วี เอดส์ ครับ ที่นี่เราก็ให้การดูแลผู้ป่วยในทุกด้านและก็ทุกมิติ ของชีวิตนะครับผู้ป่วย ที่ถูกส่งมาถึงเราเราก็จะดูแลในทั้งร่างกายจิตใจสังคมแล้วก็จิตวิญญาณ แล้วก็เด็กก็เช่นเดียวกันเราก็ดูแลสุขภาพเขานอกจากนั้นเราก็ส่งเสริมเรื่อง เรื่องการศึกษาเพื่อให้เด็กของเรา สามารถที่จะเรียนแล้วก็ได้รับความรู้แล้วก็มีวุฒิเพื่ออนาคตของเขาแล้วก็ที่สำคัญเราก็ยังเป็นศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องทักษะชีวิตและก็การป้องกัน เอช ไอ วี เอดส์ ให้กับชุมชนสังคมโรงเรียนแล้วก็สถานประกอบการต่างๆด้วยนะครับผมเราเป็นองค์กร ศาสนาที่ทำงาน เพื่อยุติปัญหาเอดส์ในประเทศไทยแล้วก็ในโลกด้วยครับผมอันนี้คือกิจการที่เราทำอยู่ ปัจจุบันครับ เป้าหมายสำคัญของเราก็คือจริงๆคือยุติปัญหาเรื่อง เอช ไอ วี เอดส์ นะครับก็คือว่า เพื่อที่ ให้ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ผู้ป่วยเอดส์และคนที่ได้รับผลกระทบจาก เอช ไอ วี เอดส์ มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะผู้ป่วยที่มาอยู่กับเรามีสุขภาพแข็งแรงในทุกๆด้านแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เราก็จะส่งเสริมให้กับให้ให้ผู้ติดเชื้อผู้ป่วยของเราเนี่ยกลับสู่สังคมได้แต่ถ้าเขาไม่สามารถกลับสู่สังคมได้จริงๆเราก็จะดูแลเขาให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่ศูนย์ของเราจนกว่าเขาจะจากโลกนี้ไปอย่างสมคุณค่าศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นะส่วนเด็กก็เช่นเดียวกันเราก็ดูแลเขาเป้าหมายก็คือว่าเพื่อเขาจะได้เติบโตเป็น เป็นผู้ใหญ่ที่ดี มีคุณภาพแล้วก็สามารถใช้ชีวิตด้วยตัวของเขาเองได้ในสังคม นะครับอันนี้คือเป้าหมายหลักสำคัญแล้วก็เป้าหมายอื่นๆก็คือว่าเราทำงานเพื่อให้สังคมตระหนักรู้ถึงการมีส่วนร่วมในการช่วยกันแก้ไขป้องกันแล้วก็จัดการกับปัญหาเรื่อง เอช ไอ วี เอดส์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยก็คือช่วยให้ผู้ติดเชื้อผู้ป่วยเนี่ยนะครับเข้าถึงการรักษานะครับและปกป้องตัวเองและผู้อื่นเพื่อที่จะได้ไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่และที่สำคัญให้สังคมเนี่ยเคารพนะครับแล้วก็ไม่ตีตาไม่เลือกปฏิบัติต่อผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี แล้วก็ผู้ป่วยเอดส์ครับ ปัจจุบันนะครับศูนย์เราก็ให้ความดูแลผู้ป่วยนะที่เป็นผู้ใหญ่นะครับ จำนวนทั้งสิ้นห้าสิบแปดคนแล้วก็มีเด็ก และเยาวชนที่ใช้ชีวิตร่วมกับ เอช ไอ วี แล้วก็ได้รับผลกระทบจาก เอช ไอ วี เอดส์เนี่ยอยู่ประมาณจำนวนสี่สิบห้าคนนะครับผมที่เราดูแลอยู่นะครับ โอกาสนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับที่ ที่กำลังรับชมรับดูอยู่ได้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับในภารกิจของของ Camillian Social Center ระยองของเราในการดูแลส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ผู้ป่วยเอดส์แล้วก็รวมทั้งเด็กๆของเราด้วยนะ ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้หลายทางด้วยกันนะครับก็อาจจะเข้ามาในรูปแบบของเป็นอาสาสมัครในการดูแลคนเจ็บคนป่วยช่วยเหลือเด็กๆของเรามาจัดกิจกรรมดีๆสร้างสรรค์นะครับให้กับ ให้กับสมาชิกของเราไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยหรือเด็กก็ได้อาจจะมาบริจาคสิ่งของบริจาคเงินทุนการศึกษาสนับสนุนอาหารกลางวันให้กับเด็กกับผู้ป่วยอย่างนี้ครับก็สามารถทำได้นะหรือเข้ามาที่จะ รับความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่อง เอช ไอ วี การป้องกันแล้วก็เป็นกระบอกเสียงประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆในศูนย์ของเราว่าศูนย์ของเราต้องการอะไรบ้างก็สามารถที่จะช่วยบอกต่อให้กับสังคมรับรู้นะครับแล้วก็สุดท้ายคือช่วย เป็นปากเป็นเสียงในการสื่อสารให้สังคมตระหนักและก็เคารพถึงคุณค่าศักดิ์ศรีของผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ผู้ป่วยเอดส์ว่าต่อให้เขามีเชื้อ เอช ไอ วี เขาก็สามารถใช้ชีวิตได้เหมือนกับคนทั่วไปเขาไม่มีเขาไม่ควรที่จะถูกตีตาเรื่องปฏิบัตินะครับหรือว่าลดทอนคุณค่าศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นะครับ